สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับเสียงคุณเป็นคนเลี้ยงวัวนะครับเราคือเพื่อนกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับผมอ่าอยู่ตลาดบ้านสวายนะครับ คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับผมอ่า ท่านไหนที่ยังไม่ได้รับชม อี พี แรกนะครับเข้าไปรับชมได้เลยนะครับผม โอเค นี่ครับ คู่ตัวผู้นี้นะครับแกเปิดไว้ สองหมื่นเก้า อ่านี่ ชาโรเล่ครับผม สองหมื่นเก้าอ้วนๆนะครับอ่า แต่ยังขายไม่ได้นะครับผม อ่า วันนี้ต้องบอกว่าคนมาซื้อน้อยนะครับผม เจ้าประจำที่มาซื้อก็หายไปเยอะนะครับผมหายไปครึ่งหนึ่งเลย โอเค ไปไปดูฝั่งนู้นนะครับ ปิดแล้วเหรอปะ เท่าไหร่ครับเนี่ย สี่พันสองนี่เรียบร้อยดี นี่ อยู่กับพระเอกของเรานะครับผมประจำตลาดนี่ของเสียพวกหมดเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับผม
โอ้ปิดไปทุกตัวแล้วนะครับผมเท่าไหร่ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ตัวละสองพัน
หมื่นสองพัน
ครับ
โอ้โหหมื่นสองพันตัวนี้เหรอ
ตัวเดียวกันครับ
เท่ากันเลยใช่ไหม
ครับลายเดียวกัน
อ๋อลายเดียวกันนะครับ หมื่นสองพัน มันดื้อใช่ไหมอ้วนๆนะครับผม นี่อ้วนเลยนะครับหมื่นสองนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็หมื่นสองครับผม นี่ก็หมื่นสอง ความสูงประมาณร้อยยี่สิบได้อยู่ครับทุกตัวนะครับร้อยเท่ากันหมดเลย อ่า นี่ด้วย
ครับ
ขายไปไหนครับเนี่ย
อันนี้ขายไป น่าจะเป็น ที แอล นี่น่าจะเป็นเขมร
ที แอล
ที แอล T ตัว T ตัว L
ครับไปไหน ที แอล
น่าจะเขมร
เขมรใช่ไหมอ๋อนี่ขายไปเขมรนะครับก็ยังพอมีเขมรเข้ามาบ้างเนาะ
ครับมาเป็นบางเจ้ามัน
มาเป็นบางเจ้าใช่ไหม
มันไม่มันไม่ใช่ว่ามาเป็นทุกนัด
อืม
บางนัดก็ มาบางนัดเว้นสามสี่นัดก็มีบาง บางนัดก็ไม่มีเลยก็มี
ครับ นั้นนี่ถือว่าเป็นไงบ้าง
ราคารู้สึกจะย่ำแย่นิดหนึ่งนะครับ
ยำแย่นิดหนึ่งลงนิดหนึ่ง
ครับ ลงนิดหนึ่ง
เห็นเขาบอกว่าเจ้าประจำที่มาซื้อหายหมดเลย
หายหมดเลยครับ
โอ้
เหลือสองตัวเหลือเหลือแม่เล่ใหญ่นี่
แม่เล่ใหญ่นี่เท่าไหร่ครับ
สองหมื่นกว่าสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเขามาให้บ้างยังครับป๋า
ก็ให้สองหมื่นเต็มครับ
ให้สองหมื่นเต็ม
ครับ
โอ้โห
ขายไม่ได้ผมซื้อมาเกินแล้วเนาะ
ซื้อมาเกินอยู่แล้วตัวเบิ่มเลย
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ผอมด้วยนะครับตัวนี้นะครับอ่า
ตัวแดง
ตัวแดงด้วย ตัวแดงเล็กใช่ไหม
ตัวแดงตัวแดงเล็ก
ครับ
ข้างหลัง
เท่าไหร่ครับนน
อันนั้นหมื่นสามพันห้า
ยังไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ขาย
หมื่นสามพันห้าเดี๋ยวผมให้ดูครับนี่ตัวนี้นะครับหมื่นสามพันห้านะครับ นี่ โอเค หมื่นสามพันห้าครับความสูงประมาณ ร้อยยี่สิบห้าได้อยู่ นี่ ราคาอ่อนนิดนึงครับผมวันนี้ อืม มาดูฝั่งนี้นะครับ โอ้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตาช่างประจำตลาดนะครับ นี่ ทำอะไรครับป๋า
เอาวัวมาครับ
ชั่งกิโลป่ะ
จะชั่งกิโลครับชั่งกิโล
อ๋อจะชั่งกิโลนะครับ
เดินสัมภาษณ์ทางนู้นเลยครับสัมภาษณ์
ครับผมของป๋าตัวไหนบ้าง
ขายหมดแล้วครับผมผมขายหมดแล้ว
ขายไปตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ขายไปหกพันห้าแม่ลูกไปสามพันห้าครับ
หมื่นสามพันห้าใช่ไหม
ครับผมแม่ลูกหมื่นสามพันห้า
หมื่นสามพันห้าครับ นี่ขายไปแล้วแม่ลูก นี่ครับ ดูวัวนะครับผมหมื่นสามพันห้าครับความสูงแม่ประมาณร้อยสามสิบห้าครับ อ่า
ตัวเล่นี่หกพันห้าครับเนี่ย
ตัวเล่นี่หกพันห้า
ตัวนี้หกพันห้า
หกพันห้าเฉยๆตัวเล่นี่หกพันห้าเฉยๆนะครับ
ครับผมไม่มี
นี่ หกพันห้าครับ นี่ครับตัวแม่ก็ไม่ได้เล็กเลยนะครับลูกตัวผู้นะครับ ปิดไปที่เรียบร้อยหมื่นสามพันห้า กำลังทายน้ำหนักวัวอยู่ครับผมอ่าโอ้ คู่แม่ลูกตัวน้อยๆ โอ้ ตาก็เป็นไรครับพ่อ
ต้นยางติ๊ก
โดนหนังติ๊กโอ้โห คนทำก็ทำได้ลงคอนะครับดูครับ อืม
เดี๋ยวตามันบดีกันตามันดีมันแต่ราคามันก็ดีกว่า
เห็นแล้วน่าสงสารเลยครับ ก็โดนหนังติ๊กครับผมโอ้โห คู่แม่ลูกครับ อ่า ความสูงประมาณร้อยเซนได้อยู่ครับตัวเล็กๆครับผม อืม
ต้องมีต้องโกนเวีย อันนี้ก็เอาไปเพื่อนต้องมีต้องโกน
หมื่นสาม
เต
สามพันเฉยๆเนี่ย
เพื่อน
อู้ โอ้โหนี่ครับผม คู่นี้นะครับ ดูไหมครับให้ราคาเท่าไหร่นะครับคู่แม่ลูกครับ สามพันครับ มันกำลังต่อรองราคาอยู่ครับ โอ้นี่ครับ อืม
ฮะ ไม่ได้หรอก
ป๋าแกบอกไม่ได้ ขายบ่ได้
ไม่ยอมครับ
<laughs> ขายบ่ได้ขายบ่ได้ราคานี่ สรุปให้เท่าไหร่เขาให้เท่าไหร่สรุป
ก็ให้ไอ้ สี่พัน
อ่าแบบจริงๆอ่ะ
จริงจริง
สี่พันเท่าไหร่
สี่พันห้า
อ่า ตอนนี้ให้อยู่ที่สี่พันห้าครับคู่แม่ลูกครับผมแม่ตาบอดเนาะ อ่านี่ครับผมตอนแรกให้สามพันกว่าบาทเอง โอ้ตอนแรกให้สามพันนะครับผม โหดมากเลย ป๋าซื้อมาเท่าไหร่ผมถามป๋าตรงๆ
ซื้อมา ซื้อมา ห้าพันห้า
ซื้อมาห้าพันห้านะครับอ่าในตลาดให้สามพันแล้วก็ต่อขึ้นหน่อยนะครับผมได้สี่พันเท่าไหร่นะสี่พันห้า
สี่พันห้า
อ๋อนี่ครับผม โอ้เห็นคนทำแล้วก็ ใจร้ายมากเลยนะครับ โอ้
ลำบากมากเลย
ลำบากมากเลยช่วงนี้ใช่ไหมครับผม อืม ป้าคู่ไม่ลูกนี่เท่าไหร่ คู่ไม่ลูกนี่เปิดเท่าไหร่
แม่ลูกนี่ค่ายหมื่นหนึ่ง
แม่ลูกนี่เขาให้หมื่นหนึ่งอ๋อในตลาดให้หมื่นหนึ่งครับ โอ้สวยอยู่นะครับผมคู่แม่ลูกครับผมน่าเลี้ยงครับคู่นี้ อ่า ประมาณร้อยยี่สิบบวกครับความสูง โอเค เดี๋ยวมาฟังการต่อราคานะครับอ่า
ไปสี่พัน
ตาตาให้สี่พันใช่ไหม อืมนี่ไงครับผม ราคาเดียวกันหมดเลยเป็นไงบ้างวันนี้
ก็ได้สามตัว
ได้สามตัวถือว่าคืออยู่ไหม
ครับ ก็พออยู่ได้
ก็พออยู่ได้เนาะ
หน่อยครับ
นิดหน่อยครับผมยังเหลือไหม
เหลืออยู่สามตัวครับ
อ๋อตัวไหนบ้างครับ
หนึ่งสองสามนอน
ตัวนี้เท่าไหร่ตัวผู้
ตัวผู้เปิดไว้เก้าพันห้า
เก้าพันห้า
ครับ
เขาให้ราคาบ้างยังครับ
ให้อยู่แต่ยังไม่ถึงที่เอา <laughs> ครับ
ให้อยู่เนาะ ฝั่งนี้เหรอ
ไอ้นี้ร้องไว้หก หกพันแปด
ลองไว้หกพันแปด
ครับ
อ่าตัวนอนด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัวนอนเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นหมื่น หมื่นห้า
ตัวนี้หมื่นห้า
ใช่หมื่นห้าร้อย
โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่ ฝั่งนี้หมื่นห้าร้อยตัวเมียนะครับ
ครับใช่แม่สาว
อันนี้เป็นวัวสาวเลย
ใช่
โอ้ วัวสาวประมาณกี่ปีแล้วครับ
ไอ้นี้ประมาณปีแปดเดือน
ประมาณปีแปดเดือนครับผมอ่าใกล้ผสมแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับความสูงประมาณร้อยสามสามสิบห้า
ไม่ถึงครับประมาณร้อยสามสิบสองบวก
ไม่ถึง อ่าความสูงประมาณร้อยสามสิบสองบวกนิดๆไม่เกิน
ไม่เกิน ครับ <laughs> สายตา
อ่า กะด้วยสายตานะครับ นี่ สวยๆครับ อ่านี่ครับ อันนี้ก็ตัวผู้นะหกพันกว่าบาท ตัวนี้ก็ เก้าพันอ่าครับผม วันนี้ถือว่าสถานการณ์เป็นไงบ้างในตลาดแบบภาพรวมเลย
ถ้าพูดตามความจริงก็ประมาณช่วงนี้แบบทรงตัวอยู่ครับ
ทรงตัวอยู่ใช่ไหม
ยังทรงตัวฮะยังยังไม่ยังไม่ดีขึ้น
ครับ เงียบแบบนี้มากี่นัดแล้ว
อ่า เงียบหลายนัดแหละ
หลายนัดแล้วใช่ไหมเนี่ยยืนยันอีกคนหนึ่งเลย
มากพ่อค้าจะเจ็บนิดๆ
<laughs> ครับผม
<laughs> ครับ
ธรรมดาครับขอบคุณมากเลยครับ
ครับผม
นี่
แต่ว่าตั้งใจ
โอเคเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้นะครับ
และสัมภาษณ์คนนี้รูปหล่อหน่อย
นี่แหละคนนี้แหละรูปหล่อ
อ่า
นี่รุ่นเดอะครับผมนี่มาจากไหนครับ
โอ้อำเภอปราสาทนี่แหละครับ
อยู่อำเภอปราสาท เป็นนายฮ้อยมานานยัง
โอ้จากปีเหรอลูกเอา สามสิบสี่สิบบ่ เออ
สิบปีแล้ว
เออบ้านอะไรว้าวเลย
รุ่นเดอะ รุ่นเดอะทุกคนเลยครับผมเลยโอ
รุ่นนี้รุ่นเดิมหมดเลย
้
ไอ้นั่นเดิมกว่าเพื่อนนั่นน่ะ
คนไหนครับ
ไอ้นั่นน่ะถามมันเลยมันรู้จักดี
ข้างหลังใช่ไหม
ใช่คนนั้นจนโอ้รุ่นตั้งแต่อายุสิบสองปีนู่น
โอ้ขายวัวตั้งแต่อายุสิบสองปี
เออ
สุดยอดโอ้ดีครับผมหมานไหมวันนี้ครับ
บอกคือ
บอกคือเลย <laughs>
มีแต่ของมาขายบ่มีของซื้อบ่มีคนซื้อ
สะสมประสบการณ์มาขนาดนี้แล้วยังขายขาดทุนอยู่ป่ะครับเนี่ย
ขาดอยู่ครับ
ขาดอยู่เนาะ
ขาดอยู่
วิชานี้มันเรียนไม่จบใช่ไหม
ไม่จบไม่
นี่ครับผมโอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างครับสถานการณ์
บ่คือ
<laughs> บอกคืออย่างเดียว
บ่คืออย่างเดียว
เหลือสักตัวไหม
โอ้เหลือเยอะเลยครับ
ไหนครับ
นี่นะครับ
อ๋อตัวน้อยๆนี่บอก
เออเล่นู่นนู่นแม่เล่ก็แม่ยาย
แม่เล่เท่าไหร่ครับ
แม่เล่หมื่นกว่าบาทเองนั่น
หมื่นเท่าไหร่
ก็เรียกแค่ว่าหมื่นสามหมื่นสี่นี่เลยครับ
หมื่นสามหมื่นสี่
ครับผม
ตัวแดงนี่เท่าไหร่ครับ
ตัวแดงหกพันนะมั้ง
ตัวแดงนี่หกพัน
ครับแต่ไม่มีอะไรซื้อนะ
ยังไม่มีใครซื้อใช่ไหมเปิดไว้เฉยๆตัวผู้ข้างหลังล่ะ
อ่า เปิดเฉยๆข้างหลังบอกครับโอ้ยเขาก็ให้แค่แปดแปดเก้าพันนี่แหละครับ
แปดเก้าพันอ๋อเดี๋ยวผมพาไปดู
อืม
นี่แม่วัว
แต่ตามไปดูเออ
อ่า พาชมครับผม อันนี้ในตลาดให้แปดเก้าพันครับ นี่ อยู่กับนายห้อยรุ่นเดอะครับ นี่ครับ อ่า ตัวนี้หลังไม่ค่อยสวยครับนี่ ถือว่าวัวมีตำหนิครับอ่าหลังแบบนี้ ความสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกครับ โครงใหญ่มากเลยนะ อืม แต่ติดผอมนิดนึง นี่ครับ หมื่นสาม ราคาขายเลยเท่าไหร่
ราคา
จะขายเลยแบบ
จะขายเลยบอกว่าจะเอาห้าพันเองหมื่นห้าพันเอง
เออ หมื่นหมื่นห้านี่ขายเลยใช่ไหม
ภาพครับผม
นี่ โอเคขอบคุณมากครับ
อืมว่าราคาขายนะ
อันนี้คือ ครับราคาขายเลยคือหมื่นห้าเลยครับแต่ยังไม่มีคนซื้อใช่ไหม
ยังมีคนซื้อ
อ่านี่ครับ ราคาขายเลยคือหมื่นห้านะครับ แต่ยังไม่มีคนซื้อครับผมตอนนี้ นี่ ขอบคุณครับ
ครับ
โอ้นี่ คนจูงวัวนี่คนจูงวัวหมดแล้วบ่
ยังเลยครับ
เหลือเยอะไหม
สองตัวครับ
นายตายอดอยู่ไหน
ยศไม่มาครับ
อ๋อตายอดไม่ได้มา
ยัง
ยังรักษาตัวอยู่เนาะโอ้ใกล้หายยัง
ใกล้แล้วครับ
ครับผมแล้ววันนี้มากับใครครับเนี่ย
มาครับ
นี่เหรอทีมงานนี่บ่ครับผม อ๋อโอเคขอบคุณมากเลยครับไหนวัวตัวไหนบ้างมีรู้ราคาบ้างไหม อันนี้เขาเปิดเท่าไหร่เนี่ย
สองหมื่น
อ๋อคู่แม่ลูกใช่ไหมเปิดไว้สองหมื่นอ๋อคู่แม่ลูกสองหมื่นครับ อันนี้ในห้างบ่ อ๋อนี่ครับผมคู่แม่ลูกครับผมเปิดไว้สองหมื่นครับ เดี๋ยวให้ดูลูกครับ เออ นี่ครับ นี่จ่ายลูกน่ารักมากเลย น่าชาโรเล่ ผมมองว่าชาโรเล่เขามีเสน่ห์นะครับเออสวยดีสวยดีครับ น่าเลี้ยงสองหมื่นครับ อันนี้เป็นคนจูงวัวนะครับผม เขาให้ยังไงครับต่อวัน ค่าแรง
สามร้อยครับ
วันละสามร้อยใช่ไหมมีพิเศษไหม
มีมั่งเลยครับ
มีบ้างแหละ <laughs> นี่ ขอบคุณครับ
ครับผม
นี่ อันนี้กำลังจะซื้อครับเนี่ยเสีย อ๋อ เท่าแก่ โอ้ โห พอพันครับ แต่ไม่รู้ของใคร เพราะตัวนี้มันเท่าไหร่เนี่ย หมื่นมั้ง อ๋อเขาเปิดไว้หกหมื่นใช่ไหมโอ้ตัวบักใหญ่ นี่ อือ เจ็ดร้อยโลบวกครับตัวนี้ อย่างใหญ่ อ่า เขาเปิดไว้หกหมื่นครับ โอ้ใหญ่มากเลย ยืนยันว่าเจ็ดร้อยโลบวกครับตัวนี้ ใหญ่จริงใหญ่จริง มาดูฝั่งนี้หน่อย เสียโบ้ ไปหาเสียโบ้เลย เสียโบ้คนหากินหมาน
โอ้ไม่มา มาอีกแล้วครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม
<laughs> นี่ ครับ นี่
ขาดทุนทุกนัดครับ โอ้ยวันนี้ไม่ได้เรื่องเลยครับวันนี้ทำงานหลวงวันนี้ทำงานหลวง
ทำงานหลวง
งานเข้าหลวงครับวันนี้โอ้ย
เมื่อวานเห็นโพสต์ว่าไปซื้อวัวที่ไหนตอนดึกๆเลย
โอ้มัน
กลางค่ำกลางคืน
กำลังมากำลังมาครับตอนนี้เอาเอาวัวมาจากตลาดครับสู้โอ้ยช่วงนี้ลำบากมากเลยพี่น้องเอ้ยใครก็ได้เลยสู้สู้สู้เอาเด้อ
อ๋อกำลังมาใช่ไหม ครับ สู้ๆเอาเด้อ
เออได้บ้างขาดบ้างก็สู้กันไปไม่รู้จะว่ายังไง
ทั้งคนเลี้ยงทั้งพ่อค้าเนาะ
ครับสงสารคนเลี้ยงมันก็ไม่รู้จะทำยังไงวัวมันถูกก็
อืม เออ
โอ้อยากช่วยกันนะมัน
ครับผม
เออมันก็ทำยังไงแล้วเนาะเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันมันว่าแหละ
นี่
ยังไงก็คนคนเลี้ยงก็ต้องสู้คนซื้อก็เป็นพ่อค้าก็ต้องสู้เหมือนกันครับได้บ้างขาดบ้าง
หานายฮ้อยดีๆก็คือคนนี้เลยนี่
ครับไม่ไม่อันนี้หรอกครับเออก็ฝากไว้ด้วยครับ
ครับผม เวลาเราซื้อเราเห็นใจเขาด้วยเนาะ
เห็นเห็นในพบพบรากหญ้าเราก็ไม่ได้ว่าร่ำรวยมาจากไหนเราก็พ่อแม่เราก็เลี้ยงวัวเหมือนกันเนาะ
อ่า แน่แน่นอนจริงครับ
ครับก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันครับผม
อ่ะฝากตลาดหนะครับ
ฝากสวัสดีครับตลาดอำเภออำเภอสังขะก็เปิดทุกวันพฤหัสตอนเย็นเด้อก็ไอ้ไอ้ตอนวันพุธตอนเย็น
อืม ครับ
เข้าตอนเย็นได้ครับวันพุธนะตอนเออซื้อขายกันวันพฤหัสตอนเช้าก็ ประมาณเก้าโมงครึ่งก็ได้ออกแล้วครับซื้อกันครับวัวเยอะครับช่วงนี้ในห้างนะครับผม
ครับผม ขอบคุณเสียโบ้ครับ คนหากินหมานครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ นี่เล่นี่ว่าผมว่ายาวหมื่นสามครับเขาก็ให้หมื่นสองมันขายไม่ได้
อ๋อ
ขาดทุนครับ
ขาดทุนอยู่แล้ว
ครับผมมันก็ไม่รู้จะมันขายขาดทุนเยอะแล้วนะจะจะขายอีกสักตัวหนึ่งมันก็โอ้
เสียดายตังค์เนาะ
อายเขาอายเขา
ครับผมอายเขา
เออมันไอตอนซื้อมาเนี่ยโอ้ยเหมือนกับตะแกใหญ่เลย
ตอนซื้อมาใช่ไหม
เออตอนซื้อมาเนี่ยเหมือนกับตะแกใหญ่แต่เวลามาขายนี่โอ้ยตะแกใหญ่นั้นหายหมดเลยนะไม่เหลือเลย <laughs> ขาดทุนก็เลยเอาไว้ก่อนครับก็ให้อันนี้ก็ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
นี่นี่
ติดตามไปช่องนี้ได้ด้วยครับนี่
เก็บเปิดหมื่นสาม ครับ
เยี่ยมเยี่ยมของเขาครับผม
เยี่ยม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 นี่เสียโบ้
เออ
คนหากินหมาน โอ้ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนี้นะครับ อ่า จะพาไปดูฝั่งพื้นที่ซื้อขายนะครับ อ่าฝั่งนี้จะเป็นโซนเพชรบุรีนครปฐม ศรีเกต อ่า โอ้โห โอ้ยวันนี้คอกโล่งจริงครับ นี่ ป่าเบิร์ดเพชรบุรีไม่ได้มา ยุบเพชรบุรี ได้วัวไม่เยอะนะครับ รอยเล็กๆนะครับผม ร้อยกว่าโล ป่าเบิ้มเพชรบุรี ตัวเล็กตัวใหญ่ได้หมดครับตัวเมียด้วยตัวผู้ด้วย อ่า มาดูฝั่งนี้ครับ
ทำไมกระเดานะประเด็นประเด็น
เป้เพชรบุรี รอยประมาณ ร้อยโลบวกครับถึงสองร้อยโล อ่านี่ครับ ตัวเล็กๆเลยครับ ตัวผู้ล้วนๆ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้หน่อย ป่าแหลมเพชรบุรี นี่ ป่ามาส่งไว้ป่าแหลมบ่ เท่าไหร่นี่ หมื่นสามโอ้ นี่ มาส่งวัวครับหมื่นสามครับ อ่าโอเค
ไปซื้อมาหรือว่าซื้อนานแล้ว
นี่ครับ รอยวัวนะครับผมมีตั้งแต่รุ่นน้อยๆเลย นี่ครับ อ่า รุ่นกลางๆครับผม น่าจะสักประมาณสองร้อยถึงสามร้อยโลบวกครับ อืม โอเค โอเคประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ โอ้แต่วันนี้คอกโล่งจริงๆครับผม นู่นฝั่งนู้นแทบไม่มีวัวเลย